ฮัลโหลมาบัดดีกันตอนเย็นๆนะคะ ลูกค้านะ มาดูบาน อันนี้เป็นบานเดี๋ยวนะจิตเดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นโมเดิร์นนะคะ โมเดิร์นสวยๆอย่างนี้เลย นี่เลยนะคะ ยามต้องแสงแดดจะออกมาเป็นแบบนี้อึ๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน แล้วก็จะมาเป็นบานนี่นะคะ บานช่องนะคะ โมเดิร์นช่องนะคะชุดนี้ นี่นะคะสวยๆเอาวางได้เลยครับ วางได้เลย เอ้ยเอาวางข้างๆพิงๆให้พี่ข้างล่างได้ไหมพิงๆโอเค ส่วนตัวนี้นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ โมเดิร์นของเรานะคะ ไม้เก่านะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น80นี่นะคะ82 2 เมตรนะคะ นี่แหละครับ อันนี้จะเป็นนี่นะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ82 เมตรนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะ เนียนกิ๊บนะคะ ลูกค้าเป็นไงความสวยงามนะคะ82 เมตร82 เมตร ชุดนี้แม้จะเผลอพูดเหนือซะแล้ว อ่ะวางได้เลยครับ82 เมตร ชุดนี้จะอยู่ที่แผ่นละบานละเนาะโอเค บานละ 5,000 นะคะ ลูกค้านะ เป็นไม้เก่าทั้งหมดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนาดไหนบ้างไม่รู้เดี๋ยวนิชาค่อยเช็คดูนะคะ เดี๋ยว เอาเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวฝนสาดนะคะช่วงนี้จะเตรียมส่งกรุงเทพนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ สีสันสวยงามนะคะ นี่นะคะนี่จะเป็นบานน่าจะเป็นบานห้องน้ำนะคะ จะทำช่องระบายนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีช่องนะคะ ชุดนี้จะมีช่องทุกบานเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ความงามสวยๆอย่างนี้เลยนะคะชุดนี้ส่งกรุงเทพ จะอยู่ที่ประมาณ40กว่าบานนะคะ40กว่าบานเดี๋ยวเฮียแกสั่งเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าไม้เราสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ฝีมือเนียนกิ๊บนะคะ นี่นะคะ สวยงามวางได้นะครับ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับลายไม้สักเก่านะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสั่งปิดให้พี่ที ลูกค้าท่านใดสั่งจองก็ สั่งจองมาได้สำหรับไม้เก่านะคะ ชุดนี้เดี๋ยวเราจะส่งเตรียมคุมไว้เพราะว่าฝนอาจจะสาดแบบเดี๋ยวกลัวเสียไม้นะคะ ลูกค้านะ ไม้จริงๆเราเยอะมากนะคะ แต่ว่า นิชายังไม่มีเวลา นำเสนอให้ลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าขอ เวลารออีกสักวันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นิชาจะไปส่งไม้ที่ เชียงรายนะคะ เชียงรายไปส่งไกลเลยนะคะ ลูกค้าเนาะไปเชียงรายกลับมาแล้วเดี๋ยวนิชาจะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าอีกทีนะคะ ลูกค้านะคะ ไม้สวยๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็น หน้า8นะจริงๆเรายาวมากเลยนะคะ ยาวอยู่ที่10 เมตร แต่ว่า นิชาต้องตัดครึ่งนะลูกค้า นะคะ ตัดครึ่งมาเพราะว่าไม้ยาวเกินไปเราไม่สามารถเอามาได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มีหน้านับเลยตัดเหลือแค่10 ศอกนะคะ ลูกค้า5 เมตรโอ้โหโคตรเสียดายเอาจริงๆนะคะ หนาอยู่ที่ 3 เซนกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ ส่วนหน้า7จะยาวนะคะ ยาวอยู่ที่17ศอกนะคะ แล้วก็18ศอกนะคะสำหรับหน้า7นะคะ ชุดนี้เดี๋ยวนิชาคิดแล้วก็จะมา นำเสนอขายให้นะคะ ลูกค้านะสำหรับไม้เครื่องนะคะ ลูกค้านะสวยๆนี่นะคะ จริงๆแล้วก็จะมีพื้นไม้แดงแล้วก็ไม้มะค่าชุดนี้นะคะ ชุดนี้นิชาอาจจะเอาไปทำน็อกดาวน์นะลูกค้า นะนิชาจะ บอกไว้ก่อนนะนิชาจะทำน็อกดาวน์ขายให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการน็อกดาวน์ก็ ทักนิชามาได้สำหรับเราจะแบบใส่แต่ไม้ดีๆให้นะคะ ลูกค้าไม้ยางรับรองไม่มีนะคะ ลูกค้านะสำหรับน็อกดาวน์ที่นิชาจะขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นไม้เต็งนะคะลูก ไม้เต็งชุดนี้ นะคะนิชาจะเอาไว้ไปทำน็อกดาวน์ให้ กับนำเสนอให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า9ยาว11ศอกนะคะ แล้วก็พื้นนะคะ พื้นจะมีไม้เต็ง ไม้มะค่าแล้วก็ไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะแล้วสำหรับไม้เครื่องไม้เต็งทั้งหมดนะคะ ลูกค้า หน้า5นะคะ ชุดนี้เดี๋ยวนิชาจะ เอาไว้ทำน็อกดาวน์ขายนะคะ ลูกค้านะ น็อกดาวน์ฝาเฟียมแบบฝาเฟียมสักสวยๆในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้นะคะ ลูกค้านะ หรือลูกค้าจะสั่งแบบไหนแบบนิชาทำตามแบบได้หมดนะคะ ลูกค้านะ รับรองเราจะเอาไม้ดีๆใส่ให้ลูกค้า ไม่ให้มีปัญหาตามหลังมาเลยนะคะสำหรับน็อกดาวน์ของเรานะคะ อันนี้ไม้เยอะมากแต่เดี๋ยวนิชาจะกลับมานำเสนอ จัดโปรให้ลูกค้าแบบว่ารัวๆไวๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นไม้ประดู่นะคะ ลูกค้านะ ไม้ประดู่ชุดนี้ นะคะ จะหนาอยู่ที่2 เซนนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าเอาไปทำฝาหรือว่าทำพื้นได้นะคะสำหรับชุดนี้ นิชาลื้อมาก็คือพื้นนะคะ ลูกค้า นิชาลื้อมานั่นคือพื้นนะคะ แต่ว่าลูกค้า สมัยนี้ก็คือมันอาจจะบางไป แต่ว่า ถ้าไปทำแบบเป็นแบบพวกซุ้มศาลาหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ลูกค้านะ สวยๆสำหรับประดู่ชุดนี้ก็ยังไม่ได้คิดอีกนะคะ ลูกค้าว่าเท่าไหร่กี่ยกไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็สำหรับฝาสวยๆชุดนี้นะคะ ฝาสักสวยๆชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานำเสนอแบบ คิดอีกทีเพราะว่านิชายกออกไปขายให้ลูกค้าไปอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่แผ่นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนิชาไปเช็คอีกทีนะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้า11นะคะ ลูกค้าสวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ตอนนี้ อาจจะเหลืออยู่ที่หน้า11นะคะ หน้า11นี่สวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ยาวอยู่ที่13ศอกเลยนะคะสำหรับไม้พื้นไม้สักชุดนี้นะคะ หน้า12คือเราขายไปแล้วนะคะ หน้า10ลูกค้าจองไว้แล้วนิชาก็ขีดหัวไปแล้วนะคะ หน้า10นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะมาดูคือหน้าใหญ่ชุดนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่เอาหน้า10นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาดูชุดนี้แล้วก็จับจองกันไปเพราะสวยมากๆนะคะ ลูกค้า ดูข้างๆสิคะเนี่ย หน้าใหญ่ข้างๆโอ้โหสวยมากบอกเลยเพราะว่านิชาเอาตรงหน้า9ออกไปแล้วนะคะ จะส่งเชียงรายนะคะหน้า9นะคะ จะส่งเชียงรายกันนะคะ ลูกค้าเนี่ยชุดนี้สวยๆสวยมากๆนะคะ คือไม้เต็มเลยนะคะ ไม้เต็มมากๆหน้า18นี่คือเต็มเลยไม่มีการแบบว่าหัวจะแตกเลยนะคะ ลูกค้าดูสิ สวยจริง ๆนะคะ ไม้ชุดนี้ไม้ชุดใหญ่นี่สวยมากๆเลยนะคะ ดูหน้า13นี่ไม่มีแบบไม่มีตำหนิที่แบบแตกเลยนะคะสำหรับหน้าไม้นะคะ โคตรโคตรแห่งความสวยนะลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็จับจองได้นะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ